รถคันนี้นะ ประมาณเช้าห้าปี แม่นบ่ลุง เอ้ากระแต่เรา กราบสบายดีสบายดีพี่น้อง เอฟ ซี เพิ่นสุขุสุคนสู่หม่องสู่บอนเนาะว่า เอฟ ซี ทั้งฝั่งลาวฝั่งไทยและต่างประเทศนำเด้อเนาะก็ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องสาวบุญมาบ้านเฮาคือเก่าพี่น้องเอ้ย เปิดคลิปมามื้อนี้พี่น้อง รถเรียงแถวใส่ลายเนาะพี่น้อง พี่น้องมาแก้ข้าวซอยพี่น้องเอ้ยนี่เด้ อ่าเพิ่นแก้ข้าวซอยเนาะญาติพี่น้องนี่แหละ แก้ข้าวซอยว่าจักคันเด้หนึ่งสองสามสี่ ห้าคันรถพี่น้องเอ้ยอ่าเพิ่นมาแก้ข้าวซอยมื้อนี้ก็ลมแฮงแฮงพี่น้องเอ้ยพุ่นน่ะเพิ่นแก้ข้าวซอยเอ้าเบิดบ่มื้อนี้เนาะ อ่าย่านเหล้าฮักแม่ก็ว่านั่นพี่น้องเอ้ยอืม เอาพ้อกันมื้อนี้ก็หัวลมหัวหนาวพี่น้องโอ้ ทางพุ่นเพิ่นก็พากันอันขนข้าวขึ้นเล้า เล้าบัดปวกขึ้นจักเฮ็ดจั่งใดบาดนี้ อ่าก็บ่อยากถอกปานใดแน่พี่น้องเอ้ยเนาะให้เพิ่นเอามาไว้นี่ก่อนบ่หรือว่าจั่งใดเนาะ อ่าก่อน โอ้ทางพี่น้องเฮา เพิ่นมาแก้ซอย แล้วคักแล้วอาวเนาะ เอ่อทางอาวทางพี่น้องพี่น้องเอ้ยเพิ่นมาแก้ข้าวซอย <laughs> เป็นจั่งใดทางผู้ปวกกินเหล้า จักจักคนจักคนไป
อยู่นี่ก็หกไป
เออ ห้าหก มันมันสิเป็นบ่ถอกเป็นหยัง เออเอาไว้เฮือนไว้เป็นหยัง
บ่น่าตัวนี้ไม่ตัวนี้แนวเอ้ย ไม่ตัวนี้กินหมดเลยแบบตัวน้องหน้าเลยเนาะคนเลย
อ่าน
เฮ้ยหมดเลยเนาะ
ติ โอ้บ่ถอกก็ย่าซะ
หมดเลยตัวนี้เนาะ
ติ เจ้าสิถอกบ่นี่
ถอกเทียมนี่นะ
เอาไว้เฮือนก่อนเป็นหยัง
สิไปฮักจังเลย
บ่ฮักบ่ลุง
ต้นขามันนี่นะ ฮักบ่มันเป็นหยังมันหน่อยอยู่ยังอ่ะ
บ่ฮักบ่
โอ้
คักแน่ได้กันฮักก็มาให้ช่วยกันแหน่ โอ้ พวกนี้นะมันเป็นไม้กุงนะเนาะ
ไม่ยังมันก็ขึ้นเบิดปวกนะ
โอ้ สร้างเป็นอะไรนี่
ของแนวปวกกับไม้มัน
ถามนะ
มันคือมันจัง
อือ
ถามลอง
เต็มร้อยได้ลูกน้ำตู้เย็นฮะ
เอาว่ากินก่อน
กินเพอห้องท้องท่าบ่
ขาดเลยตัวนี้เตี้ยเอ้ยเนาะขาดตัวหน้าตัวนี้ขาด
ขาดนะ
ขาด
เออกินเลย
เออพากันกินเพอห้องท้องท่า กิน กินแล้วแหละ
อ๋อ
ไม่แน่ตอนนี้ขาดอะไรค่อยเอาออกเลย
เป็นไงเพื่อน ฮะ
มุนครับครับ
เงินคักบ่เฮ้ย
โอ้นี่เนาะ
ป้า
เนาะแล้วทางนึกว่าถึงบุญก็ครับ
ทางไหนน่ะ
แน่ไปนี่แล้ว
อย่าไปเทมันนะมาไม่ลูก
เจ้าก็ไทยบุญเลย
โอ้ย
มันกินเมื่อไหร่
ไอ้ละยังเหลือเท่านี้แล้ว
อาจารย์มันตอบนี่กันนะ เบื่อดิ
เบื่อ
หมุนบ่ได้แล้ววะ
ยาได้กับของในอยู่
ไปแล้วกินตัวนี้เองคนปริมาณเนาะจะเต็ม
มันมันกินแต่อันแคบมันนี่บ่
อัน
ง่าย
บ่เด่น
เนาะ
มันกินแต่อันแคบมันนี่
เขากินไม่ตันได้ไม่ขอบนี่พายนี่เข่าวัดปวกพายเข่าวัดเลย
โอ้
เรามาขึ้นนะยัก
เออ ขึ้นเบิดแล้วนะ
นี่แต่จากเสาทั้งทั้งสองเสาน้ำมันขึ้นนะ
นี่สิม้างตัวนี้ออกไง
ใครยุ่เหล่ามาไล่เพื่อนมันก็กินลายแล้วเนาะ
เพื่อนพุ่นก็ขึ้นนะ
เนาะ
ยันขึ้นเฮือนเฮาเด้
เอาขึ้นเฮือนนี่ไหม
เออระวังแล้ว
เฮือนไม่เท่านี่เด้
ขึ้นหรือว่านี่
ขึ้นแล้ว
เอาเพื่อนเรากินถึงแล้วคือแบบไง
จนเฮ็ดโพนใช่แหละเฮือนแล้วน่ะ
มึงนี่ทั้งทั้งขาเลย
ว้า
ขาก็จนขาด
มะขามดอง
ครับดอง
ขาจนขาดตัวนึงไอ้ใบคนเนาะ
ถ้าเขาแล้วก็ไปกินเพอห้องท้องก่อนก็ได้เด้อ
อ่าน้าลาย
ไปนั่งกินอยู่ห้านเพิ่นน่ะ
แค่เอาการมันนั่งถ่ายแค่ทำมาอยู่ว่า
คือบ่เอิ้นแล้วมาพี่
เพิ่นยังกินเหล้าอยู่ว่า
หมอ
จุบอื่นเหรอพี่บ่ไม่มาจูบบ่เข้าอ่ะ
ได้หลายบ่ได้นาปีนี้เอา
ร้อยปลายบอสองร้อยปีนี้ลุก
เออ รูปคือกันนำนาก็ได้
หลาย
ลุกเท่าไรจะมาลุกหลาย
เด่น นาเจ้าได้ซะ
เข้า
ลอยลอยไป
เข้าดอกก็ได้เข้าสิบปลาย
อืม
บุญไล่ทลายคือเห็นปั่นมันน่ะ
เข้างานก็ได้เฮ้ย
โอ้รูปอยู่ได้ร้อย
รูปรูปน่าจะของรูปเลยนะป้าไว้บุญไว้หายกูน้อยจะมาเล่าแน่
เออได้นะ ได้หน้าป้าตืมบัดหน้าเต็งนะรูป
เห็นหน้ามาอบนะ
หน้าเต็งรูปสี่สี่สิบพุ่นเจ้า
น้องนี่มาเล่าแล้วมันไปอยู่แล้วมาเล่าสามคืนไป
ไปยังบ้านเรานะ
ไปเกี่ยวเข่าช่วยเขา
ไม่ได้ไปหาผู้สาวละ
ไปเกี่ยวข้าวซะ
พร้อมเกี่ยวเข่าช่วยน้อง
ไปหาผู้สาวเนาะไปเอา
เกี่ยวเข่าช่วยเขาว่าเอาเมียเล่าหน้าเขาเฮ็ดหน้าหลาน
กินมึงดูซิมึงดูหมากอันนี้
เกี่ยวสาม สามสี่คืนมาวาน
เหยียบส้ม
จบบ่
นี่นะ
เรื่องโลอืมมะขามดอง
ไม่ขับลองเลย ชื่อเอา
หลานชาย
บักเตี้ย
อืม ไม่หวานอยู่อ่ะ
ตัวนี้ชอบเลย
ฮะ
หรือหวานนี่
อืม
ใช่หรอใครเนี่ย
ใครเอาไฟอ่ะ
ตัวกินหมาก
ใคร มาจิ้มแน่นี่
มาชิมึงเด้อ
ของแท้กันนะ
ตัวกินหมากกินเหนียวหวาน
แต่แต่ได้กินมาเฉบมาเท่ากินหวานแล้ว
อืม
เอาตีนที่มันจะบ่เชื่อตีนบ่ยัง
นะ
นี่ไง
เอออันนี้อีก
บ่ยังยังแต่ไม่นั่นยังแต่ไม่ดูไม่นั่น
ง่วงบ่ล่ะ
บดบ่เอา เอ้ยเป็น
ครับบ่ง่าหรอกบ่หรอกใคร
หืม
ต่อเราเบิ่งเด้อ
บ่ง่าหรอกเนาะ
ลุง ลุงทองว่า บ่ฮักดอกดอกว่ะ
บ่ฮักแล้ว
บ่ฮักก็ฮักนะ
บ่ฮักแล้วเลย
บ่ฮักแต่ว่ายันมันตีดอกนี่มันบ่มีตัวล็อก
ยันสีออกข้างนอกบ่
นี่นี่ ยันบ่มีตัวล็อก
ตัวล็อกมันรุดเลย
เออตัวล็อกส่วนนี้ส่วน ส่วนแป้น
เฮ้ยไปแล้วยัง
นี่นี่ล็อกตัวนี้เวลาเอาเข่าเวลาเอา
เอ้า
หืม
เข่าใส่มันสิออกมานี่
หืมเอ้าวันนี้
สงสัยสิได้ไหมเด้อบาดนี้
ฮะยังได้เล่าใหม่อยู่เอา
<laughs> อย่าได้เล่า
โอ้ย
นี่นะ เวลาเอาสอบเข่ามันมันสิดันออกมามันบ่มีไม้
แต่ว่าแป้นทั้งหัวมันนี่เป็นไม้จิกเบิด
เออมันอุ้ยกินบ่ได้
เอ้า
เดี๋ยว
บ่ บ่ ข้างมันไปไม่ได้ข้างมันน่ะ
ได้เอา
บ่บ่เตี้ยก็มันจะตาย
ตัวเราข้างมันจกมึงหมดพวกพวกไป
อันนี้ได้นะ
นี่ไปไม่ได้ น่ะนี่ไง
เตียงจะว่าไอ้บองตกใจแล้วเตียง
ยังน่ะ
แผ่นแผ่นเดียวเหรอวะนี่
ไปเลยพวกนี้นี่พวกนี้ไปเลยนะ
บ่ลงแผ่นเดียวบ่นี่แผ่นเดียวยาวเลยบ่
แม่น
เออบ่เป็นหยังกับแผ่นเดียว
อ่ะ
เพราะว่ามันมันมันหลอกเสา
แผ่นเดียวยาว แต่
อ่ะ อ่ะ มือยิงเข่า
ลุงทาง
เจ้าบ่มั่นใจก็เอาไว้ในเฮือนก่อนเดี๋ยวจึงมาอันนั้น
อันนี้ เนาะ
ผ้าพันอยู่
เอามันไปไม่ได้
พันสิดีแต่นี้ทุกอย่าง
บัดตอนนี้จังมาเฮ็ดมัน
เป็นมาเนี่ย
อ่ะตอนนี้กำลังเอาขึ้น
นะท่านฮักท่านสีต่างเนี่ย
อ่า
ฮะ
เอาขึ้นเหล้าก่อนบัดนี้
เดี๋ยวแต่ที่จะพาเด้อ
หมอพากับโยได้กินเด็กไม่นอกเลย
ไม่มันยังดีอยู่
เฮ็ดเหล้าดินบ่
เออไล่กอขึ้นไปกินนึงก็
เฮ็ดก็ขึ้นสองห้องนี่เนาะ
เออไล่กันผักกันมาเพียงแม่แหละ
ติดกะโหลใส่ก็ตอกจะว่าคักบ่จักติ
แล้วเรื่องเตียงเห็นบ่
ฮะ
เตียงเอาไว้เรือนคือกันตัวละเห็นไหมนะติดโลยังดี
อืม
เพื่อนไปเพื่อนบ่
ติดโล ซื้อกันซึมมาใส่เนาะ
อ๋อบ่ซื้อเป็นยัง
เอาเฮาก็ติดอันกะโหลใส่เนาะ
โยใส่ยาซึม
อืม
บดบ่ พวกเสี่ยวเนี่ยนะ
จักมันยังน้ำชาเหล้านี่สิทิ่มมันได้ก็เป็นสมบัติเบิด
บอกให้
เอาออกอย่างลงมาเคลื่อนเนี่ยเปิดกอง
รถไฟไปเลย รถสะดวกมั้งอ่ะ
กองได้นี่
มาไฟครับไป
บ่ อ่ะ
น้อยหาม
ตั้งแต่เก้าเพิ่นคือว่า รถข่อยแซ่เขาสามสิบเพิ่นน่ะมันรถตัว
ปูไว้ไง
เอ้ยคิดหน่อยกว่าหมู่
<laughs>
หรือว่าแล้วรถเราสอบใหญ่เนาะ
เบิ่งได้กระชอบเข้าอยู่ทางโจรหิ้วไปว่าแห้งอะเนาะ
โอ้ย
อะไรนะ
ไปไปโจร
อะไรไว้ปุ๊บฮะไอ้นี่
เหล้าปวกขึ้นพี่น้องเอ้ยนะ
อ๋อมีแต่ถอยมาอย่างเดียวเลย
อ่า
เราไปถอยเออ
หมู่กูลูกน้องนงมาซอยพี่น้องเอ้ย
ถอยเป็นเนาะ
เออ ถอยเราเก่ง ผมจะยิบชีระบอยบ่ได้อัน
บ่
นั่นว่าสบายเนาะแบบนี้เนาะ
ตอกมัดเลยเจ็บมือนะ
โอ้ยิบทกรถแบบนี้ไผเข่าย่อแบบนี้รถเลย
ทบทบเลย
เห็นบ่
อืม
แบบบ่ได้ตักหรอกแบบไปตักเอาเลยนี่
ตักอยู่
ได้ซูเปอร์อยู่ใช้บาท
ตักพอเย็บได้อะนะ
ซูเปอร์อยู่ใช้ได้
เออเนี่ยได้ได้
อันปวกกินเหล้าพี่น้องเอ้ยเพิ่นสิบ่ได้ถอกดอก เศษเหล้าใหม่อีกโอ้ ลมก็แฮงแฮงพี่น้องเอ้ยปวกก็ขึ้นเหล้าเพราะปวก พี่น้องเพิ่นก็มาซอยหลายคนอยู่ เพิ่นแล้วแหละเพิ่นก็เลยมาซอยเพิ่นมาซอยทุกปีพี่น้องเฮาก็ได้ ลงปีนี้ลงเล่าแล้วไว้ปีแต่เก่า อ่าเล่าแล้วน้ำหลังเนาะ โอเคเขา นี่ก็เป็นพี่น้องเป็นอาวอ่า อ่ะตอนนี้เพิ่นกำลังพากันขนขึ้นเทิงอยู่พี่น้องเอ้ยเพิ่นขึ้นถอกอยู่เทิงเนาะเบิ่งเดี๋ยวสิพาขึ้นไปเบิ่งกัน
จานแล้วก็
เออกินเลิศกินเลิศกินเลิศแล้วสิไปจ่ายดอก
ตัวนี้ถอกว่าลุง นี่ถอกกันอันนี้สอบดำถอก
ต่อรอนี่
เอาแล้วเอาแล้ว
ถอกไปเลย
ถอกเลิศเราอ่ะ
ออกมาเลยมามานี่นะ
ถอกไปเลย
ถอกเลิศเราอ่ะ
เอาไปเจ้าครับลูกเจ้าขึ้นไปได้สองสี่ชมเจ้าขึ้นไปย้อนชะลาเราสองคน
แต่ว่า รถเฮาในสิบเอ็ดเด้ยาว บ่นะ
มันแคบไหมเนี่ย
ยกมาเลยแล้วค่อยเฮ็ดไปแล้วเจ้า
เดี๋ยวเจ้า
บ่ยากข่อยกำลังข่อยลายเว้ย
กำลังลายบ่
<laughs> กำลังลายแล้ววะ
เฮ้ยมือขับรถเพิ่มดังอยู่ที่แท้
คนเดี๋ยวเขากินข้าวอยู่
โอ้ยกินได้ได้เข่านะ
พวกทหารเขามันต้อง
ตาไม่ได้ขับรถนะ
จ้างเขาให้แสนหนึ่งเลย
เสียทุกคนนะ
<laughs> ครับบ่เป็นว่าเจ้านะ
โอ้โหอยากบายรถครับเดี๋ยวอยากบายรถ
ทางมันยาก
หาทานทานโทรตามเลย
อืมนะพี่น้องเอ้ย
เห็นพอดีก็มาอ้วนคนระบุแล้วเจ้าคนนี่
มันมันนี่มันนี่
หลายคนซอยเจ็ดคน
อ้าว
กำลังขึ้นติ
เออง่ายๆโอ้ยแบกข้ามภูเขาเด้สิเนาะ
เห็นก็อ้วนจะโบแล้วผมนี่
บอก ฮะ
โอ้เห็นก็แต่อ้วนจะโบผมนี่
ไม่ได้กินเหล้าหรอกเราว่าคือว่าเราสิไปซอยรถ เราเข้าไปหน้าเราบ่
ว่าอยาก
โอ้มัดบ่ถึกเลย มันดึงเนี่ย แต่พกง่ายอยู่บ่ล่ะ
ง่ายเลยทกปุดทกปุดแล้วแล้ว ผูกจับทก
ตอนนี้เขากลางว่าจะเอามาก่อนเนี่ยมึงมวด
เอ้ย สิบเอ็ดสิบเอ็ด
เข้าสิบเอ็ด
เพราะว่า
แล้วเดี๋ยวมันจะเอารับคิวบูนะ
เพราะว่าเขามันเมื่อกี้นี่ขันแล้วอยู่เขาบอกเมื่อกี้เรื่องเขายั่วเนี่ยไม่แห้งอยู่อ่อนแอละ
รถแล้วนะทวดมันสิหักแล้วเราเลยใช้น้อย
จาน
มันเสื่อมทางเล่าเลย
มาแม่แต่ไปเนี่ยลุงเจ้าพ่อเขาครับ
แห้งช้ำดิ
เขาก็มีกำลังนี่นะ
เชิญแล้วก็ขางเล่าเล่านะ
บ่ได้ชื่อไม่ที่กินกากเหล้าคนน่ะ
อะไรกันนี่กำลัง
ว่าเขา
จุดเด่นแล้วว่าบัดเฮ็ดแล้วบอกคอยเด้อเราว่าคอยสิมาช่วยเราว่าเราอยากหัก
แน่แน่แต่ไปจ่อลงรถเลยทำหมดร้อยเลย
อันนี้ก็เดินไปแล้วที่
ไปแล้วแต่ไปก็ครับ
ล้มแล้วล้มแห้ง
เลยสิมาเยอะแล้วเอาเข่ามาหมดกัน
แต่ดูเรากินเรากินเผลอเราเรากล้ามเยอะมันดิ
อันไปกินเพอถ่าเด้อ
แต่ดูเรากินเผลอดูเรากล้ามเยอะมัน
เออกินเพอถ่า กินแล้วบอกเพิ่นแล้วสิไป
แต่ดูเรากินเผลอเรากล้ามเยอะมันเดี๋ยวมึงนะตะกี้ได้เห็นหน้าเหี่ยวอยู่นะ
จ่ายให้ดอก <laughs>
ว่ายังเอิ้นมาจมเขานั่ง
หนา
นั่งเฉยอยู่
ผ่อนหน้าเรา เราเราตัวลูกเราให้มีพลังอีกแล้วว่าป้ากับจัก
ใครรถนั่นบ่
ว้าวคือผู้ลุงกันน่ะให้เอาอยู่
ว่าได้แล้วนะบัดนี้เบิดแล้วรถอยู่บนถ่ายสองข้าง
ตั้งใจมันชูชื่อหรอกมันจังแล้วเขาตัวมันจังอยู่ว่าจะกินไว้แท้
เอาไว้ไว้บัดนี้
มีแต่ปลาเผาอะไรอยู่เฮือนนี่
ยังจะคันมาดิ
ยังสาม
เอาวะยังสามคัน
ยังสามคัน
ยังสองรถเข่าดิยังสอง
บ่
เอาถอยออกวันนี้แล้วคอยสิเก็บดอกกระเป๋านะ
ยังรถพอที่ เอาไปไปคันนี้ ยังรถพอที่
รถคันนี้นะ ประมาณเช่าห้าปี แม่นบ่ลุง
ตัวสหาย
เอ้ากระแต่เราท่านได้ไปเอาเมียบ่
ตัวอยู่แต่
รถคันนี้รถข่อยสิบเก้าปี
บัดใช่ไปใช่ไปว่าจะมันบ่ดี
ขันรถนั่น
อืม
เดินเปิด
ฮอดแล้วเสาห้าปีเนาะลุงทองเนาะ อืม
รถเปิดชื่อน้ำหลังรถนี้ค่ะ
หลายคนนะว่ะ
ชื่อมือลูกจะเกิดอยู่แล้ว
บ่ดีใช้แม่ตัวใส่มันดีหรอนี่เบิดดำหน้าแล้วก็มาเฮ็ดอันนี้ต่อยเบิดดำหน้ามาแก้เขาแก้เขาเลยยังบ่พอแก้มาเฮ็ดทานดีกว่า
จักจำได้ความดุดิ
ใช่จะบ่ปิเนาะ
คุ้มกว่าหมู่ได้รถ
คุ้มค่าเนาะ
คุ้มค่าเลย
ตั้งคุ้มหมดดีเนาะ
ใช่คุ้มค่าเลย
ควายนี่ยังมีไข่ข้านดำมาแล้วควายเนาะ
คันสุดท้ายว่าวันนี้ รวมจักคนจักคันน่ะนี่ ห้าคันเออ
รุ่นนี้หานใช้แล้วรุ่นนี้มันหลายครับ
เนี่ยรุ่นนี้มันหลายคันมันยังก็โจมก็เฮ็ดชีมึนๆนี่อยากเข้าจังเนาะ เอาดวงตอนนั้นยังว่านั่งอยู่ว่ะ
โอ้เราเห็นเงาพดต่อยไปให้เราไปกินเพลนะ
เราเก็บชุบเราชุบเราเก็บ
เราเห็นเงาพดนะ
เราว่ากินข้าวแต่เด็กกูเราว่า
พอดีแหละพอดีนั่ง
บ่ได้อันนี้ก็ไปกินก้อนห้องท้อง ไปเดี๋ยวจัง
บ่บ่กินก็ยากไปกินอยู่ดาวแล้ว
ค่อยกินเลยติ
ไปที่เดียวแล้วไป
แม่นี่ว่าเมื่อคืนโทรไปให้ลุงรักกุ้งท่านะ
อ๋อ
ถ้าว่ารักแล้วบ่ไปนี่คิดว่าได้ความว่า
ไล่บ่เลยรักกุ้ง
ไหม
ไล่บ่เลย
ไหมบ่นี่
ลุงใหม่ต้องเคยแล้ววะ
เคยตัวลูกว่าหาป้าไปทาเลย
ต้องเคยตัวลุง
แนวเลย
โอ้บ่รักเลยบ่รักบ่ยักอยู่คนสิบ่ไป
อาจารย์โตอาจารย์รักแบบ อาจารย์
กินยกโป้เล่น
ฮะ บ่เป็นหยัง เด็ดแน่ๆผักแพรวใส่ก้อยปลาบ่แซ่บเด้
กินเกี๊ยวข้าวสั่งมือหนึ่ง
เอาตัวนี้ ตัวนี้น่ะสุกเรียบร้อยแล้วครับ
นะให้ได้รถคุยให้รถ
นี่ปลาเผาครับชุดพันอันนี้เอ้าพัก
ให้รถเตี้ยว
นี่เพิ่นออกไปกินหน้าเพิ่นเนี่ย
ตัวมีเหือนใช่รถตัวมีเหือน
ตัวนี้สุกแล้วนี่
อยู่นอก
รถเตี้ยว
ฮะ
เตี้ยวนะ
รถเตี้ยว
เรียบร้อยเรียบร้อยตบท้าย
ตอนพอมันยามเลย
ม่วงจะมีเดือนหกวัน
ง่วงแต่เดือนหกเลย
ได้ข่าวได้กินถึง
เนาะ
ป้าไอ้มันอ่อนจักหน่อยนะกินนะแซ่บได้ อีกอีกรอบนี้ก็จะว่าบดจังเนาะ
พอพอดีพอเล่นเจ็ดคันมาเนี่ย
วันนี้เอ้ารถไฟหลายแท้
รถจัดนอเลย
เอาเอาไปแล้วเอาเอ็มร้อยนะ
รถจัดนอเลย
เอาไปแจกหมู่กินนะแล้ว โอ้ยยัดรุดมือเด้บ่มีถุงยางบ่ เออ เอาแม่มะม่วงไงเด่น
เอามาไปกินเบอร์แล้วจะเอาถ่าไป
แล้วไปกินเพอเลย
ไปตึกป่าถ่ามัน
เด่น มีว่าหมากมัน ห้ามตัวไปตึกป่าก่อนนะลูก
ไปไป
ไป ไปตะ เป็นไง
มาเตะคุกวาวาย
เออทำของบ้านเพิ่น ฮะ
ทิมทั้งหมวกอะไรอ่ะ
ปูน้ำอาวโห พี่น้องมาแก่ข้าวซอย
ยังกันนะ
ผักสะไลไปกินกับก้อยปลาเพิ่นว่า
ม่วงลืมบอกม่วง
ม่วงอันนี้
ม่วงบ้านเฮาบ่ได้ม่วงชุกไหนยังมีเทื่อเดียวเลยนี่ ทำกินบ่กินม่วงชุก
<laughs> ยังมีผู้เดียวเลย
เอาเอาอีกไหมใส่นี่
เอาเก็บไว้แต่เดือนหกกูได้
ไป อืม
ชาบาทเลย
ให้มันจีนอ่อนจักหน่อยจังกิน
เออเอา
มันฮ้อนมันมันเกินพุทธ
อืมมันเย็นน้ำมันร้อนโพดว่าซั่นได้
โอ้คือ
<laughs> มะม่วงได้เชี่ยวกินไหม
เห็นไหม
ม่วงแต่เดือนหกเลยเฮ้ย
ม่วงชุกแล้ว เดือนหกมันเอาเบี้ยมันเอาเบี้ยเดือนหกก็อยู่
ของเจ้าบ่ อ๋อเจ้าคืออัน
บ่แม่นข่อยเด้เป็นคนเอาเบี้ยนะลูกข่อยข่อยน่ะเอาเบี้ย
ข่อยจะไปฮอดเมียของเมียข่อยได้จังหน่อย
เออลองลองเอาไปเบิ่งดู
เอาแล้วเอาแล้ว
เนาะ
ให้มันจีนอ่อนก่อนเนี่ย
ผมขอบใจเด้อ คันผมมาน้ำข่อยเจ้าบุญปากเจ้าบ่มี แม่น
<laughs>
เอามาแก้ข่าวซอยเพิ่นแล้ว
คนมาแก้ข่าวซอย
เราจะไปแก้ข่าวกันดู
แล้ววันละบ่
ฮะ
แล้ววันละ
เออแล้วแล้วข่อยยังของไม่เข้า
เอ
แล้วก็ปั่นมานี่
อเออเออเออ
ไอ้จะไปเชื่อกันครอบครัวเชื่อขาดแล้ว
เออคือกันคือกัน ยังอีกรอบสุดท้ายเพิ่นว่ามาอีกรอบหน้าแม่นเบิดเลยเพิ่นว่า บ่กินเฟอก่อนบ่
ว่าสิไปกินเพราะว่าปลาไปกินเพอก่อนเด้
ฮะ เอาเพิ่นว่าเพิ่นจะกินเฟอก่อนเพิ่นว่า
บักเด่นบ่มันแก้ข่าวนี่ตัวบ่คือบักเด่น
แม่นปีกายนี่แล้วก็มาซอย
เออ พอบักดวงอะนะพอกินเนี่ย
ไผ
บัก
อืมยังจุ่มเอาเนาะให้มาทันได้กินว้าขายดีดีนะ อืมแช่ว่าสลายนั่งแงบแงบอยู่ <laughs> แซ่บแซ่บ อืม นะพี่น้องเอ้ยเนาะตอนนี้เพิ่นกำลังไปเอาอีกอยู่นะเที่ยวนี้ก็คือสิเบิดแหละเที่ยวเที่ยวนี้ก็ได้เพิ่นสะบุญบ่ได้ออกหน้านำเพราะว่าโชคไซโรงเรียนเนาะเพิ่นแหละรอท่าเพิ่นอยู่ทางบ้านพี่เนาะทางเฮาก็ได้ จังใดก็สำหรับคลิปนี้ก็สิประมาณนี้ซะก่อนพี่น้องเอาบ่หลายเนาะ จังใดก็ได้ทางญาติพี่น้องมาซอยคลิปนี้ก็สิขอจบเพียงส่ำนี้ซะก่อนเด้อพี่น้องเด้อพ้อกันในคลิปหน้าพุ่นแหละสำบายดี